อยากได้บุญหนัก ให้มาโอบสักใหญ่วัดป่าแดด โอ้ สักนะคะ ใหญ่มาก นี่ค่ะ เสาใหญ่ๆเสาเอกเสาโทนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรวิหารหรือว่าอะไรคะ ทำไม เขาเรียกว่า
บ้านของไทย
บ้านทรงไทย ต้น ต้น
ที่ห่างนะ เนาะ โบสถ์อยู่โน่น
อ่า น่าจะเป็นวิหารเนาะ กวนซีอิมโพสะ
ปัจนี้ทางวัดประเดชของเราก็ต้องขออนุโมทนาสาธุการกับคุณวาสนา นะ เชรินะครับ ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพนะถวายโรงทานแก่ทางวัดประเดชของเรา ก็ขออนุโมทนาสาธุการอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยอันมีองค์หลวงพ่อตาหวานบนวิหารหลวงไพรธรรมศักดิ์สิทธิ์บารมีธรรมท่านพระครูปรัชนันทวัฒน์พระอาจารย์ประยุงศักดิ์เถระธรรมโมเจ้าอาวาสวัดประแดง เทวบารมีแห่งองค์อุตระศรีคณะประติบารมีแห่งองค์ประการด้วยเทินอนุโมทนาสาธุอนุโมทนาสาธุการกระทั่งโอกาสเดินทางมาวัดประแดดยังไม่ได้กราบสักการะพระยังไม่ได้ขอพรพระก็ขออนุโมทนาสาธุการเรียนเชิญพวกเราขึ้นไปไหว้พระกันก่อนกราบพระแล้วเราค่อยมาไหว้องค์พระพิฆเนศกราบพระแล้วเราจึงค่อยมาไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณผู้ที่จะได้ประทานพรประทานโชคลาภวาสนาบารมีให้กับพวกเราส่งเสริมให้พวกเราเป็นผู้ที่มีสิริมงคลเป็นมหาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เดินทางมาในอย่างวัดประแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ได้มาขอพรขอบารมีจะบังเกิดความโชคดีเป็นสง่าราศีและสวัสดีเป็นมงคลกันนะครับนะใครที่มากันใหม่ยังไม่ได้ไหว้พระไหว้พระกันก่อน
ขึ้นบนวิหารหลายคำ ขึ้นบนวิหารหลายคำ
เดินทางมาไกล ถึงเชียงใหม่ด้วยใจที่ หวัง ชีวิตพัง หลังจะเดินสู้ไป หยดน้ำตาริน
ได้มาขอพรบูชาองค์พระพิฆเนศขอพรบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณ ได้มาเกิดความโชคดีมีชัยและเกิดความเป็นมงคลกันนะใครกราบพระแล้วก็เรียนเชิญนะครับเข้ามาในตรงนี้ได้เลยเนาะ
ขึ้นไปเลยนะคะ
ที่เคยทำบอกไว้นี้
ฮะ
ลงมา
อ๋อไม่เป็นไรหรอก ลายเขาสวยอะ งามเนาะที่โน่นก็ยังไม่เสร็จอะเนาะ
ที่ไหน
ที่วัดครูบาน้อย
อ๋อ
หอลายคำอะ งาม สวยมาก เขาลงรักปิดทองงามเนาะ